งหกโมงอีกสี่ชั่วโมงครับเราจะต้องได้รับคำตอบจากท่านเฉลิมอยู่บำรุง อีกสี่ชั่วโมงเท่านั้นครับพี่น้องวันนี้วันที่ยี่สิบเก้ามกราวัน ยี่สิบเก้ามกราวัน ขอบคุณครับอ้าวขอประชาสัมพันธ์กันอีกนิดหนึ่งคุณเตือนใจและครอบครัวจากปากช่องนะครับมาพบกันหลังเวทีเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวให้ปล่อยปล่อยต่อเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้นะฮะ แกนนำจากปากช่องนะครับแล้วก็นปชปากช่องเนี่ย คุณประจวบนะครับมาพบหลังเวทีครับกลุ่มเพชรบูรณ์ห้าหนึ่งพร้อมกันที่รถด่วนนะครับจากคุณเดชอิทธิพล ยังไม่รู้จะกลับหรือเปล่าอาจจะไปประชุมกันนะฮะ พี่สมเกียรตินะจากชัยนาทมาหาเจ๊พรด่วนหลังเวที อ่าหมดแล้วนะครับ เอากาฬสินธุ์นะมีรถตู้มาสองรถตู้กับสองรถบัส เอาขอบคุณครับ ประกาศให้หมดเลยนะขอตบมือกับเลยห้าสี่นปชพิษณุโลก วังสารพี ชัยภูมิห้าสาม แดงบ้านฉางสปปชัยนาท และทุกทุกคน อ้าวกลุ่ม ลำปางมาด้วยสจนาชัยขอบคุณครับ มีใครยังไม่ได้เอ่ยชื่อเอก เอาทุกทุกคนตบมือให้ตัวเอง ยี่สิบเก้ามกราวัน ยี่สิบเก้ามกรา ไปแล้วนะ เดี๋ยวหกโมงรู้ผล เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปหา <laughs> อ่ะช่วงนี้ครับหลังจากจากไปแล้วกลุ่มศิลปินวาดกวีพร้อมแล้วครับ ที่ขึ้นมาพบปะกับพี่น้อง ขอเสียงตบมือให้กับกลุ่มศิลปินวาดกวีครับ พี่เพียงคำติดต่อด้วยนะครับพี่เพียงคำครับ
มาจากคณะนักเขียนแสงสำนึกนะครับ ผมชื่อวาดรวีนะฮะ คือคุณไม้หนึ่งกอกันทีเชิญมา อ่านแถลงการแต่ว่าผมเห็นว่าแถลงการเนื้อหาก็จะเหมือนเหมือนกับที่หลายคนอ่านไปแล้วเพราะฉะนั้น จะขอพูดประเด็นเดียวนะฮะนิดนึงก็คือกรณีเอ่อคุณสมยศ พฤกษาเกษมสุขที่เพิ่งถูกพิพากษานะฮะ ตัดสินจำคุกสิบเอ็ดปีนะฮะสิบเอ็ดปี เพิ่งเพิ่งถูกตัดสินไปเนี่ยเมื่อ ไม่กี่ไม่กี่วันก่อนนะอาทิตย์ก่อนนะ ตัดสินจำคุกนะฮะด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นเวลาสิบเอ็ดปี เนื่องจากนะฮะพิมพ์ บทความสองชิ้น นะ พิมพ์บทความสองชิ้น ถูกตัดสินจำคุกสิบเอ็ดปีซึ่งบทความสองชิ้นเนี่ย คุณสมยศเนี่ยไม่ได้เป็นคนเขียน นะไม่ได้เป็นคนเขียน แต่ว่าเป็นคนพิมพ์นะฮะเป็นคนพิมพ์ เป็นคนจัดจำหน่ายแต่ไม่ได้เป็นคนเขียนนะฮะแล้วบทความสองชิ้นนี้เนี่ยศาลตีความว่าผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง จึงตัดสินจำคุกคุณสมยศในฐานะคนพิมพ์เนี่ยสิบเอ็ดปีนะฮะ ทีนี้คุณสมยศเนี่ยก็ต่อสู้คดี นะครับต่อสู้คดีคุณสมยศต่อสู้คดีโดยยกพรบจดแจ้งการพิมพ์สองห้าห้าศูนย์ขึ้นมานะฮะพรบจดแจ้งการพิมพ์สองห้าห้าศูนย์ซึ่งออกเมื่อปีสองห้าห้าศูนย์นะฮะซึ่งยกเลิก ยกเลิกพรบการพิมพ์สองสี่แปดสี่นะครับยกเลิกพรบการพิมพ์สองสี่แปดสี่ซึ่งพรบการพิมพ์สองสี่แปดสี่มีเนื้อหาคือคนที่เป็นบรรณาธิการ คนที่เป็นผู้พิมพ์ คนที่เป็นผู้จัดจำหน่าย นะฮะหนังสือสิ่งพิมพ์หรือหนังสือพิมพ์นะที่มี ข้อความหรือบทความหมิ่นประมาทนะฮะ ต้องรับผิดนะฮะนะ ต้องรับผิดร่วมกับผู้เขียนไอ้นี่คือเนื้อหาของพรบการพิมพ์สองสี่แปดสี่ซึ่งถูกยกเลิกไปโดยพรบจดแจ้งการพิมพ์สองห้าห้าศูนย์นะฮะผมพูดนี้อาจจะบางคนฟังไม่ทันจะงงนิดนึงนะฮะก็คือว่าพอมีพรบสองห้าห้าศูนย์แล้วเนี่ย นะก็ยกเลิกไอ้กฎหมายเก่า กฎหมายเก่าเนี่ยยกเลิกด้วยพรบสองห้าห้าศูนย์นี่แหละยกเลิกกฎหมายเก่าที่ถูกยกเลิกไปก็คือพรบการพิมพ์นะฮะสองสี่แปดสี่ซึ่งกำหนดให้คนที่ทำหน้าที่บรรณาธิการนะฮะผู้พิมพ์ผู้จัดจำหน่ายเนี่ยไม่ต้องรับผิดนะ ทีนี้เนี่ย หลังจากมีการใช้นะฮะหลังจากมีการใช้พรบจดแจ้งการพิมพ์สองห้าห้าศูนย์ซึ่งยกเลิกยกเลิกกฎหมายเก่าไปเนี่ยนะฮะก็มีคดีความนะฮะระหว่าง คุณ หม่อมราชวงศ์นะปรีดียาธรเทวกุลกับหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะ เขาเอ่อ หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเนี่ยก็ฟ้องหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะฐานหมิ่นประมาทก็สู้คดีกันไปจนถึงศาลอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ก็ตัดสินออกมานะให้ยกฟ้อง ยกฟ้องเนื่องจากมีการบังคับใช้พรบจดแจ้งการพิมพ์สองห้าห้าศูนย์ จึงยกฟ้องเพราะว่าพรบการพิมพ์สองสี่แปดสี่นี้ถูกยกเลิกไปแล้วบรรณาธิการไม่ต้องรับผิดชอบ คุณสมยศยกข้อต่อสู้นี้ขึ้นมาสู้คดี แต่ศาลวินิจฉัยว่านะฮะศาลวินิจฉัยอย่างนี้นะฮะศาลวินิจฉัยว่าเอ่อ คุณข้อต่อสู้ของคุณสมยศเนี่ยทำให้คุณสมยศพ้นจากความผิด ของพรบสองสี่พรบการพิมพ์สองสี่แปดสี่นะฮะ แต่ยังผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองในฐานะที่เป็น ผู้พิมพ์ผู้จัดจำหน่ายนะฮะ สิ่งพิมพ์ที่มีเนื้อหาหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์นะฮะ ทั้งที่พรบ การพิมพ์สองสี่แปดสี่ที่ถูกยกเลิกไปเนี่ย ก็คือมีเนื้อหานั่นมีเนื้อหา ให้บกนะฮะต้องรับผิดชอบนะต่อสิ่งพิมพ์ที่หมิ่นประมาทนะฮะ เนื้อหาที่ถูกยกเลิกไปนะคือบอกว่าให้บกเนี่ยต้องรับผิดชอบนะฮะแล้วก็ถูกยกเลิกไปแล้วก็มีคดีเกิดขึ้นแล้วนะ คือ มันเป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าอธิบายบนเวทีอย่างเงี้ยยากนะฮะคือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเข้าอินเทอร์เน็ตได้อยากให้ไปอ่านบทความที่ประชาไทยนะฮะอ่านบทความเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่พูดตรงๆแล้วคือ ตั้งแต่ผมติดตามการเมืองมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นคำพิพากษาอะไรบ้าบอคอแตกขนาดนี้มาก่อน นะ คือศาลวินิจฉัยสองคำวินิจฉัยที่ขัดแย้งกันเองนะขัดแย้งกันเองตอนแรกเนี่ยบอกว่าสมยศพ้นผิด จากพรบการพิมพ์สองสี่แปดสี่เสร็จแล้วบอกว่าสมยศผิดเพราะว่าเป็นผู้พิมพ์ผู้จัดจำหน่ายก็ไอ้พรบสองสี่แปดสี่นี่มันกำหนดว่าผู้พิมพ์ผู้จัดจำหน่ายเป็นคนผิดแล้วมันบอกไม่ผิดอ่ะ ไม่ผิดเสร็จแล้วก็ มึงก็มาบอกอีกว่าผิดคือมันแย้งกันเองนะฮะซึ่งผมขอถามตรงนี้เลยนะถามไปอย่างนายทวีนะฮะนายทวีที่เป็นอธิบดีอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญานะฮะที่ออกมาพูดเนี่ยออกมาพูดเมื่อสัมภาษณ์สองทีไม่กี่ครั้งก่อนเนี่ย คุณเสียสติหรือเปล่า ผู้พิพากษานะองค์คณะที่ตัดสินนะตัดสินคดีสมยศเนี่ย คุณเสียสติหรือเปล่าถึงมีคำพิพากษาที่ติงต้องขนาดนี้จะบ้าเหรอมีที่ไหนในโลก นะขัดแย้งกันเองครับผมขอพูดสั้นๆแค่นี้ขอบคุณมากครับ